สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ เรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณนะคะ คุณต้องใช้ความอดทนนิดนึงในการทำงาน อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย เพราะว่ามันก็จะเป็นงานที่เข้ามาเรื่อยๆ งานในเดือนนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เงินเยอะสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆ มันก็จะเป็นการงานที่คุณ เคยทำมาแล้วนั่นแหละ แต่ว่าเข้ามาเรื่อยๆ มีคนติดต่อเข้ามาโน่นนี่นั่น ยังไงก็ ตัดสินใจดีๆค่ะ ว่าจะเลือกรับในงานไหนนะคะ ต่อไปการเงินสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร การเงินของชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยได้มาแล้วก็จากไป การเงินของคุณเนี่ยรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะก็ตาม แต่ยังไงเสียในช่วงปลายเดือนก็จะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะจากการที่คุณได้ใช้จ่าย อาจจะเป็นเรื่องงานบุญบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะของชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีคน ได้คุยกับคนเก่าๆ หรือคนที่เขา เคยคุยกับคุณมาแล้ว เขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ แต่คุณไม่ได้สนใจเขา เราก็แบบไม่ได้คิดอะไรกับเขาเกินเลยเนาะ แต่เขา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณขึ้นไป เพราะฉะนั้นให้คุณก็ตัดสินใจดีๆค่ะ ว่าคุณจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเกิดให้มันมากขึ้น หรือว่าให้อยู่ในระดับกลางๆค่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง ไปในที่มืด ในที่อโคจร ระมัดระวังเรื่อง อารมณ์ของตัวเองด้วยค่ะ อย่าขึ้นขึ้นลงลงให้มากนักเนาะ ต่อไปโชคลาภของชาวราศีกุมค่ะ เรามาดูซิว่าโชคลาภของคุณจะมีไหม โชคลาภของคุณเนี่ยจะมาจาก เด็ก จะมาจากคนที่อายุน้อยกว่าเราค่ะ เขาสามารถที่จะ ช่วยเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อการงานหรือว่าโชคลาภถ้าคุณอยากเสี่ยงโชคก็ลองให้ เด็กๆลูกหลาน จับให้ซื้อให้หรือซื้อกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเราค่ะหรือถ้าใครอยากที่จะ เริ่มธุรกิจใหม่ๆก็ถือว่าช่วงนี้สามารถทำได้เพราะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ ข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ระมัดระวังเรื่อง ลูกหลาน หรือว่า ระมัดระวังเรื่อง การที่ คนใหม่เข้ามาคนที่อายุน้อยกว่าเรา นะคะ ระมัดระวังเรื่องความรักระวังว่า อยากจะเขาเรียกอะไรคะอยากจะกินเด็กระมัดระวังถูกเด็กหลอกค่ะ เนาะ เสริมดวงค่ะสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ เสริมดวงเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง การงานการเงินเช่นคุณอาจจะไปขอพรกับแปะหลวงศรีหรือเทพเจ้าหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ ถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็เข้าไปที่ LINE แอดมอมต้นนะคะมีแอดข้างหน้าแล้วก็ MOMTHON ค่ะ สวัสดีค่ะ